ครับพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้สิพาสำรวจโคกเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งครับ ฝนตกอาทิตย์ที่แล้วครับพี่น้อง น้ำว่ามันทะเลครับพี่น้องตก ตกเบิดคืนนะสอดแจ้งพี่น้อง ตกตั้งแต่ค่ำสอดแจ้งนะครับ เลยสิพามาย่างสำรวจเบิ่งว่ามันตกมาแล้วอาทิตย์หนึงนะครับ ว่ามัน มีหวกมีหยังละบ่นะ ซาที่ผมเบิ่งแล้วมันหวกมันกำลังใหญ่นะครับ ตอนนี้มันยังเป็นหวกดำอยู่ ฝนตกอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งน้ำเต็มเต็มๆเลยพี่น้อง ฝนตกน้ำ นี่เป็นหนองหนองนะครับหนองฟังทางพุด เอาถึงมาเบิ่งว่าปลาเฮาบืนมาบ่นะล้อมบ่ทันพี่น้อง ล้อมหนองเลี้ยงปลาบ่ทัน เลยย่างมาเบิ่งว่าเพิ่นขึ้นมาทั้งทีบ่นะ คิดว่ามันขึ้นมาบ่ ผมคิดว่ามันบืนมาอยู่นะพี่น้อง เบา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  เบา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  ให้พี่น้องเบิ่งนี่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 ฮวกฮวกฮวกเห็นบ่นี่ฮวกฮวกอุ้ยมีหอนแม่งงามเห็นฮวกบ่นี่ เห็นบ่เอาลงใกล้ๆนี่ให้พี่น้องเบิ่งฮวก เห็นบ่ฮวกฮวกพี่น้องฮวก อู้น่ะฮวก กำลังไงพี่น้องพี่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  ตัวใหญ่ก็มีพี่น้อง อืม ไปแล้วไปแล้ว มันกำลังไงพี่น้องฮวกฮวกกำลังไงครับ กำลังไง อันนี้ผักแวน ผักแวนครับ ผักแวนกำลังสิ กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ เนาะ จากที่แล้งมังหันนี่ น้ำบกเบิดเลยนะครับ น้องนี่ บริเวณนี้น้อง นี่นะครับ เป็นป่าธรรมชาตินะครับ น้องนี่จะเป็นป่าธรรมชาติ น้องนี้จะเป็นปลาธรรมชาตินะครับ เลี้ยงธรรมชาติก็คือ ให้ปลามันมาทุกสาธารณทิศสา เขาเอิ่นหยัง มาทุกทุกทิศทุกทางให้มันมาโฮมมันอยู่น้องนี่นะครับ มามามาตามมาพี่น้อง ตามผมมา โอ้ฮวกกำลังไงครับพี่น้องฮวกกำลังไงฮวกกำลังไงครับ นี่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 อู้พี่น้องฮวกอีหลี ว่ามันเว้าเอาพี่น้องฮวกฮวกฮวกเป็นหมู่เป็นจุ่มอยู่พี่น้อง พี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะ แต่ผมเห็น พี่น้องบ่เห็นก็สร้าง <laughs> ผมพอมาเบิ่งแล้วนะครับ พี่น้องบ่เห็นก็สร้าง ตามมาพี่น้อง นี่เดี๋ยวจุดจุดสไป เบิ่ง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  มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆเห็นบ่ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ฮวกอื้อความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาแล้วพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมามีน้ำก็มีปลามีกบมีฮวกพี่น้อง โอ้ยพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งนี่พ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 ี่ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่ นี่หมูนี่แม่งไงพี่น้องหวกโอ้ยหวกกบ ไปแล้วพูดพูดพูดหวกกบพี่น้อง โอ้ หลายพี่น้องปีนี้หวกกบหลาย หลายหลายหลายพี่น้อง มีกบ มาเบิ่งว่าปลาเพิ่นบืนมาบ่นะ คิดว่าบ่น่าสิมานะครับพี่น้องว่าพอบ่เห็นเพิ่นบ่อน อุ้ยหวกตัวใหญ่เด้ พี่น้องนี่นี่นี่หวกตัวใหญ่แล้วนี่หวกเพิ่นเริ่มตัวใหญ่แล้วนะครับ เริ่มมีหวกมีหยังแล้ว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับหน้าดุดใหม่ สิพามาเบิ่งหน้าดุดใหม่ครับ พูนทางพุ่นพี่น้อง พูนทางพุ่นเนาะ หน้าดุดใหม่ น้ำว่าเป็นทะเลครับ บ่ทันได้หว่านเขาบ่ทันได้เฮ็ดหยังบ่ทันตกกานะพี่น้อง ที่ได้จ้างดำเอาดีน้ำมันหลาย โอ้ หมองนี่ละหมองสิได้กินหวกพี่น้อง หมองนี่ละหมองสิได้กินหวก ปีนี้ ถ่ายไปเนาะบาน <laughs> กล้อง ถ่ายไปทั้งพุด โอ้พี่น้องโอ้ยหวานทะเลพี่น้องทะเลสาบ อันนี้หน้าเยอ้วนนะครับ หน้าเยอ้วน โอ้ยตรงเนี้ยน้ำ ปลามันทะเล สุดยอดครับพี่น้องปีนี้น้ำดีฝนดีน้ำดี สุดยอดสุดยอดเป็นหน้าเป็นเป็นหน้า เป็นแปลงหน้าใหม่นะครับนี่คือเพิ่น เอาปลาเอาหยังออกนะครับแต่ก่อนนี่มันเป็นปลาหกหกพี่น้อง ปลาหกหกซะละตะกี้ โอ้ยเหนื่อย มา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 พี่บ้านพี่น้อง ห่วย ต้นหยังนี่ฮะ ต้นหยังนี่ ต้นพอก คือคือบักละมุดแต่พี่น้อง ว่ามันบักละมุด บางบ้านบางหมู่บ้านเพิ่นก็ว่ามันกินได้เนาะ แต่ผมคิดว่ามันกินบ่ได้ดอกผม มันเหม็นนะ บางคนเพิ่นก็ว่ากินได้นะ ผมบ่กิน พ่อแม่ผมบ่พากินก็เลยบ่กินพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ ไปเลาะโคกไป ตามภาษา ว่างนะครับพี่น้อง ว่างหน้าก็บ่ทันได้เฮ็ด อยู่กับหลาน เลี้ยงหลานครับ หลานก็สิลาออกจากโรงเรียนนั่นล่ะ การสิจบมสองมสองครึ่ง บ่เอาดอกมสามมาตั้งกี่ข้านนะ ฟังสันบ่ไป <laughs> โอ้ยเมื่อยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาหาเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่พี่น้อง หาลักหน่อไม้คนบ่ซั่นดอก คือได้เนาะ หาลักหน่อไม้ไปแกง หาลักหน่อไม้ไปแกงตอนเย็น เอาไปผสมกับหน่อไม้เฮา เฮาได้มีแล้วสามหน่อ นี่พี่น้องโอ้ กกอีหยังหน่อนี่เนาะ เป็นภูมิงามงามเด้อันซ้อใบมันแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่ากกหยังเห็นบ่ งามงามเด้นี่ เป็นช่องามคักว่าพี่น้อง เอ้าหลุดซ้ำมึงเนี่ย เป็นช่องามแต่ว่าก็บ่พอไปปลูกดอกใบมันหลายโลน ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น บ่แม่น ว่ามันใบอันใบม่วงบ่แม่นพี่น้อง อันนี้เป็นต้นผักติ้วนะ ต้นผักติ้ว คุณรู้จักไหมผักติ้ว ผักติ้วไม่ใช่ติ้วตรงนี้นะอันนี้คือผักติ้วภาษาอีสาน ไม่ใช่ติ้วภาษาไทย แต่ติ้วภาษาไทยเนี่ยมัน ตุ้ยดุยตุ้ยดุยติ้ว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 นะ โอ้น้ำน้องนายยายอ้วน น้ำน้ำนายยายอ้วน นะครับพี่น้องกันนี่ล่ะ แต่ว่า เอ้า บังไฟขึ้นละพุด เดี๋ยวสิพ่อมาเบิ่งครับ ผมถมแยงไว้เนาะ อันนี้ อันนี้ ต้นหยังพี่น้องว่า ต้นหยังเอา ต้นบักเล็บแมวนะครับเป็นผลไม้ ผลไม้ป่า น้ำหลายนะครับพอตัดถิ่มก็ตัดซะ กินบ่พอสิได้ขายหย่อนพี่น้อง นี่มีแต่น้ำบักเล็บแมว
เหนียวเหลืออยู่
ลุงถิ่มแล้วมันเน่า อันนี้คือโอ้โอ้อย่าดึงอย่าดึงห่วยตีเลยโอ้ หามึงเอ้ยเสือของต่อพี่น้อง
มันสวมเหนียว
เอาพี่น้องมาหอดนี่เนาะ นี่คือ บริเวณที่ผมล้อมผาแยงไว้ซูมไปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยพุ่น นี่คือบริเวณที่ผมล้อมผาแยงลัดป่าไว้นะพี่น้อง เอาสิพะยางมาเบิ่ง เป็นหยังล่ะ
เตียนโตหน่อย
บ่เป็นหยัง เฮาแข็งแรงทนทาน เฮาเป็นลูกชาวนา ต้องอดทน แต่ว่ามันถ่ายเห็นคนบ่ล่ะนั่น
เห็น
เออ เอาแตก แตกใส่ตา ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับหม่องปลาดุกนะครับ มันขึ้นมาจากน้องสาผมนะ ผมล้อมไว้นี่มันมันมันอยู่อยู่ แต่ว่าขามาขามาขามย่างขามา มาพี่มาพี่ขามาพี่พี่น้อง ผมจะพามาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งค่อยๆย่างเด้อ เฮาต้องค่อยๆย่าง มันสิอยู่กงไม้นั่นซุ่มซุ่มซุ่มไปกงไม้น่ะบ่ต้องซุ่มก็ได้เออนั่นพี่น้องเออเอา กลับขึ้นมา กลับขึ้นมาพี่ น้ำน้ำคั่นนะพี่น้องอย่าเหยียบนะนี่ นี่เขาเอิ้นน้ำคั่น อันตรายน้ำมันนี่ ผมจะว่าพี่น้องมาเบิ่งครับ เหยียบไปแล้วก็ขั้นแล้วครับบัน อ้าวก็ต้องท่ายาหมองไว้พี่น้องปลาผมมันขึ้นมานะครับ ปลาผมมันขึ้นมาตรงนี้นะมือนั่น นี่พี่น้องคิดว่ามันสิอยู่บ่ หรือมันกลับไปแล้ว
ลูกหมูน้ำปลาบ่นี่
น้ำใบไม้เน่า
ไม่ใช่น้ำปลา
นี่นะเพิ่นขึ้นมา เพิ่นมาคุ้มคุ้มซี่กันนะ คุ้มซี่กันอยู่ตรงนี้ นี่คือผมล้อมผาแยงไว้นะครับ ล้อมแยงไว้ ก็คิดว่าสิอยู่อยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้นมาแล้วนะปลา โอ้ยางเลาะโคกพี่น้องมื้อนี้ มีประโยชน์ประเดือหยัง ป่าแยงคือลอยจังซี่เนาะมันสิอยู่บ่ล่ะ เดี๋ยวเราต้องหาแนวมาถมอีกเลยนี่ มันคือสิบ่เก่งปานนั้นดอกเนาะพี่น้อง ตามมาตามมา พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ หมากหยังนี่พี่น้องว่า หมากหยังนี่พี่น้องหมากหยังนี่ ว้าย น้อง หมากหยังนี่พี่น้อง เอา อืม แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ หมากหยังวะ
ขม
มากกว่า อืม
ขม
แซ่บ
เอาไปส่วนนี่กินได้อยู่บ่
อืม ลูกเต็มเลยพี่น้อง มันแม่นบักหว่าบ่ล่ะ แม่นอยู่แม่นอยู่
ขมเนี่ย
อืม มันจะออกฝาดๆนะพี่น้องมันหวานฝาดๆ บักหว่า
หวานอยู่
ปึ๊บ ปึ๊บ นี่บักหว่าพี่น้อง บักหว่าบักหว่า มาออกหัวมือสองมือบ่เห็นไหม สร้างบ่มื่นตาเบิ่งเนี่ยเนาะนี่แหละบักหว่าพี่น้อง ลูกว่าลูกว่า อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บบักหว่า ต้องกินหน่วยเหี่ยวมันนะ ถ้าเรากินหน่วยสีจังซี่มัน ลุงจะให้กินเบิ่งหน่วยมันสิ อืม หวาน โอ้แซ่บพี่น้อง บอกว่า
ผม
มาพี่น้องบ้าน อุ้ย
น้ำสีม่วงเลย
แตนตอดบ่นี่ มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง ผมเห็นไว้อยู่มือหนึ่ง ผมเห็นไว้ห้างแตนพี่น้อง ห้างแตน
นี่ห้างถุง
ห้างแตนห้างแตน
นี่ห้างถุง
มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ห้างแตนพี่น้องห้างแตน เอ้ย
ดีได้บ่
แตนตัวไผตัวมัน ตัวไผตัวมัน ห้างแตน เอ้าตัวไผตัวมันเอ้า เกือบตายบ่มึง
ตายบ่แตน
แตนตอด โอ้น้ำไหลครับพี่น้องปีนี้ หมกม่วงก็สุกเต็มเลยบุญ หมกม่วงบุญสุกเต็มเลย
ที่มันม่วง
หมกม่วงนี่สุกเต็มเลยพี่น้อง เอาแบบกินสดๆจากต้นบ่ พอแล้วบอกว่าฟาด
ว่าเข้าไปลาบม่วงเขาบอกว่าห้ามเด็ดมันต้องเฮ็ดจังได
นะครับเราไม่ได้ขโมยนะ อืม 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 อร่อย โอ้ย ไงเว้ยพี่น้อง หมกม่วงก้นซ่อน หวาน แต่สมัยเป็นเด็กหน่อยเนาะ เล่นน้ำ เล่นน้ำไม่เมื่อย ยังมาหากินบักม่วง ครับผมมาสำรวจโคก พี่น้อง เนี่ยโคกหน้าผมปีนี้ น้ำดี โอ้ยฝาดบักว่า น้ำดีพี่น้อง นี่แต่ต้นผักติ๋วเลยพี่น้องมึงเนี่ย กินได้เด้ผักติ๋ว ไปแกงใส่เห็ด ต้นหมากผมจะเอาไปแกงใส่เห็ดนะ นี่แกงใส่เห็ดผักติ๋วเดี๋ยวจะมาคุดด้วยปลูก ข้านย่างไปเก็บ ปลาก็ยังหลายคือเก่าพี่น้อง อันนี้เป็นต้นบักเมา บักเมาป่า นี่เป็นต้นบักเมาป่า อันนี้คือปลานะครับ สะพาน ดินมันทรุดนะพี่น้อง ดินมันเป็นดินจกใหม่นะเป็นดินขุดขึ้นมาใหม่ มันทรุดลงไปนะครับพี่น้องแต่ว่าความลึกมันก็ยังลึกอยู่นะพี่น้องนะ มันก็ยังลึกอยู่ แต่ว่าตรงนี้มันเติมได้ลอกใหม่ครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นดินเหนียวมันเป็นดินโคลนเนาะพอมันลงไปแล้วปุ๊บ มันก็อั้นนะพี่น้องอั้นก็คือ มัน มันขึ้นมาแหละพี่น้อง อั้นอั้น สะพานนี่อันตรายเด้ โอ้พี่น้อง นี่เป็นเถียงเก่านะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้คือเถียงเก่าเถียงเดิมนะครับตั้งแต่พ่อแต่แม่นะครับเกือบสามสิบปีแล้วนะครับตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นหม่องเก็บของเก็บเฟือง เก็บฟางนะครับเป็นที่เก็บของนะครับเศษวัสดุนะครับต่างๆ เอามาที่มนีนะครับ
เอาลุงจอยเอามาเฮ็ดหยัง
เอามาเฮ็ดสุมนอน นี่ก็เป็นต้นบักขามพี่น้อง ต้นบักขามบนบักขามสมธรรมดาได้นี่ สมสม มามาพี่น้องโอ้ มาถ่ายสิพอชั่วโมงหรอบ่
แปดนาที
สิบแปดนาทีนึงบ่นี่ย่างหนีมานี่ พี่น้องผมจะพบหมาหนึ่ง ผมสิพามาเบิ่งหมากอันหนึ่ง บ่ฮู้ว่าปีนี้มันเป็นอะไรยัง มามามาเบิ่งมาเบิ่งนำกันพี่ โอ้ยเจ็บตีน ว่าเกือบบ่ใส่ เกือบบ่พากันใส่เด้อพี่น้องนี่ ลุงกับหลานมามาเบิ่งมาเบิ่ง เป็นหมากบ่ อุ้ยเป็นอยู่ตัวนี้ เป็นอยู่เป็นอยู่ หมากแข็งเหนียว บักข้อ อู้ยเป็นดกพร้อมพี่น้องพูด พูด เป็นดกปีนี่ เห็นบ่นี่เห็นบ่ มันยังบ่ทันสุกยังบ่ทันสุกพี่น้อง
เฮ้ยกับฟังหันนะ
ฮะ
ฟังหันเราไงเรื่องฟังหันเรื่องแดงอยู่
ใช่
นั่นน่ะ
ใช่
นั่น
นี่
มันมือผม นั่น
ไหนวะ บ่มี บ่แม่น มีแต่หมาก มีแต่หมากอ่อน อุ้ย หลายหลายพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไฮหน้าอีกฝั่งทางหนึ่งนะครับ เป็นไฮหน้าอีกฝั่งทางหนึ่งปะ
นี่เขาให้บ่ล่ะ
นี่พี่นี่สีดำ มามามา เดี๋ยวเราต้องมาขุดเอากกชุ่มนี่ไปปลูก
ใช้แล้วเนาะ
อืม อันนี้ก็เป็นกก ต้นไม้โบราณนะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นไม้โบราณ ต้นบักสัง จักว่าต้นบักสัง
สังขัง
<laughs> บ่แม่นสังคัง ต้นสังนะครับนี่เป็นข้องใส่ไก่ ที่เคยพาพี่น้องมาเบิ่งกันล่ะ
ตกน้ำเขามาทันเดือ
ย่างสำรวจโคกแมน อันนี้ผมก็เฮ็ดเอา เสาไม้แกลลอนนะครับ เอาเสาไม้แกลลอน ไม่เฮ็ดเป็น ไม่เฮ็ดเป็นหยังสะพานยางขามนะครับเป็นขัว บ้านเฮาเอิ้นขัว ขัวจักว่าขัว ถามหลานนะครับ ว่าจักบ่ขัวเพิ่นว่าบ่จักนะ ขัวนี่หมายถึงท่อนไม้เอามาเฮ็ดเป็นสะพานนะครับเพิ่นเอิ้นขัวขัวสะพาน
โอ้โห
อุ้ย นะครับพี่น้อง ปลาเพิ่นก็ขึ้นมาอยู่น้ำคลองพี่ละซุมื้อนี้ เต็มบ่ได้อัน ให้หัวอาหารบ่ได้เต็มที่คือแต่กี้ดอกครับบ่มีเงินซื้อหัวอาหารแล้ว ปลาบ่ทันใหญ่นะครับซุ่มปลาดุกปลาหยังเพิ่นก็บืนขึ้นมาหากินนำหมู่นี่ล่ะ เห็นบ่ ตามภาษาครับพี่น้อง โอ้ยเมื่อย
คือหมูตัวนั้นเคยใส่มาถามสื่ออยู่
นี่ ต้นกระบก
ถามสื่อจักบาท
หลายบาทอยู่
ประหลาดอยู่
ล้านหมดแล้ว
ถามสื่อน้ำไผ
ทำซื้อน้ำลุงปูเย็นมึง
เพิ่นว่าจั่งใดปู่เอง
ขายสามพัน อย่าวันไม่ขาย
เขาถามขายเป็นล้านแต่ปู่เองจะขายสามพัน
อืม
แต่ย่าบ่ให้ขาย
ไม่ขาย โอเคครับพี่น้อง นี่ก็คือพายางเลาะโคกนะครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องครับสวัสดีครับ